เราก็เดินมาเจอเห็ดนะคะทุกคน <laughs> ว้าว นี่ เขาเดินหนีเราไป เราไม่สน <laughs> เราจะเก็บเห็ดก่อนนะคะทุกคน โอ้โห เยอะมากเลยนะคะทุกคน เยอะจริงๆอ่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ เห็ดนะคะเห็ดนะคะทุกคนเราก็ไม่รู้เป็นเห็ดอะไรเนาะ โอ้โห เยอะมากเลย ทุกคน โอ้ โอ้ เยอะมากเลยค่ะทุกคน โอ้โห <laughs> ก็ไปถึงไหนแล้ว ทุกคน ป่านี้เห็ดเยอะมากเลยอ่ะ อยากได้เก็บเห็ดเนาะ เขาเดินออกหน้ากันไปเขาเดิน เราก็เดินช้า เย็นมากเลยนะคะ สี่โมงเย็นแล้วนะ เขาจะไปถึงไหนกัน เราก็จะวิ่งตาม โอ้ย เจอเห็ดเนาะ ทุกคน เออ พี่ณีจะคุยอะไรให้ฟัง เดี๋ยวพี่ณี มีเรื่องคุยคลิปหน้าเนาะ มีเรื่องคุย ปวดต้นคอนะ ไปถึงไหนกันแล้ว ไปถึงไหนกันแล้ว โอ้ เห็ดเยอะเลยอ่ะ โอ้ย อยากเข้าป่าหาเห็ดเนาะ พามาเดิน ก็ต้องเดิน ให้หยุดถ่ายคลิปนี่ก็ บุญละ